สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับวันนี้มาพบจะเจอกับผมอีกครั้งนะครับ เป็นประจำนะครับกับโซโลเกนเล่นทุกสายขายทุกองค์นะครับกับผม watraachsiih นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เข้าสู่ EP ที่ 960 นะครับ960 แล้วนะพี่ๆก็เหมือนเดิมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับชมและชอบสนใจองค์ไหนก็ทักทายสอบถามราคามานะครับนะบอกกล่าวพี่ๆเป็นประจำนะครับนะก็ราคาแบ่งปันด้วยชอบก่อนถูกใจก็ถามแต่ราคามานะครับซื้อมาขายไปเข้าใจตรงกันประมาณนี้นะครับนะ ก็เอาเป็นว่า EP นี้ก็อาจจะ ไม่รู้ว่าจะเสร็จตอนไหนนะพี่นะพอดีกลับมาจากสนาม เพลียๆนะฮะหลับยาวเลยนะครับนะ คือกลับ สนามมานี่ก็คือ ไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> บอกตรงๆนะ เพลียจัด เอนตัวนี่ก็หลับเลย เมบกับพื้นเลยนะพี่นะเขาเรียกว่าเมบเลยนะ ภาษาไหนไม่รู้อีสานนะครับนะหมอบกับพื้นเลยนะหลับยาวเลยมันสะดุ้งตื่นอีกทีโอ้โห จะเที่ยงคืนอยู่แล้วนะพี่ๆนะ วันนี้ก็ไม่รู้ว่า ทำคลิปมีใครท่านไหนรอดูหรือเปล่าไม่รู้ครับอาจจะเสร็จตอนไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันนะก็ทำไปเรื่อยแล้วกันเพราะว่าช่วงนี้อาจจะอย่างที่บอกนะครับนะอาจจะ เรียกว่า ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยจะมา อะไรอะเกือบทุกวันนะช่วงนี้อาจจะตะกุกตะกักไปมั่งนะครับนะเพราะว่าติดธุระหลายๆอย่างนะครับนะ อาจจะ ไม่ค่อยได้มาทุกวันแต่ก็ยังว่านะวันนี้พยายามมานะครับนะพอดีตื่นมาก็จะพอ ก็หลายวันด้วยนะครับนะไม่ได้ทำงานนะครับนะรู้สึกว่าขาดอะไรไปนะพี่นะเหมือนไม่ได้ทำงานแล้วเพราะว่าเราก็ นะครับทำอยู่ตรงนี้นะครับนะวันไหนที่ไม่ได้มีพระมาลงก็เหมือน เป็นอากาศเลยนะครับนะเหมือน แหม เหมือนไม่ได้ ทำอะไรสักอย่างนะครับนะขาดไปนะครับนะบางวันก็อยากทำเหมือนกันบางทีอาจจะออกสนามแล้วก็ไม่ได้ของมั่งได้ไม่เยอะมั่งนะอย่างวันนี้นะครับนะก็อาจจะได้รวบรวมกันมานะจากวันที่ว่าเราไม่ได้ลงก็อาจจะได้บางวันองค์สององค์นะคัดเก็บไว้สวยๆนะครับนะพอครบจำนวนก็มาทยอยนะครับนะมาเริ่มลงนะครับนะอาจจะไม่คล่องก็อาจจะ ได้วันละ อาจจะบางวันก็ไม่เคยได้เจอพระด้วยนะพี่ๆนะ บางวันอาจจะมือคล่องๆหน่อยแต่ไม่เจอของก็ไม่ได้นะ บางวัน อะไรเขาเรียกว่า ไม่คล่องนะครับนะแต่อาจจะไม่ค่อย มีพลังนะครับนะก็ยังว่านะครับนะวันนี้ก็ พอได้ จำนวนอยู่นะครับนะก็บวกกับ อยากมาด้วยนะครับนะไม่ได้เจอกันนะครับนะก็ดึกแค่ไหนก็ลองทำดูนะครับนะตื่นมาก็ยัง ไม่ได้ อะไรหรอกนะครับนะกลับมาจากสนามไม่ได้อาบน้ำอะไรเลยนะครับนะตื่นมาก็ ก่อนที่จะนั่นนะก็ ทำคลิปก่อนนะครับนะวันนี้ก็กราบขอบคุณพี่ๆนะครับนะที่ว่าอาจจะรอติดตามนะครับนะหรือว่าพี่ๆหลายท่านที่ว่าเพิ่งเข้ามาเจอนะครับนะมารับชมก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับนะ กับผม watraachsiih นะครับกับสโลแกนเล่นทุกสายขายทุกองค์นะครับวันนี้เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับวันนี้ มาเริ่มกันกับองค์แรกนะพี่ๆนะวันนี้เป็น เหรียญน่าจะเรียกว่าเหรียญจิกโกนะครับนะเหรียญจิกโก นะครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะพี่นะ ด้านล่างเขาเขียนว่า โคกยายหอมนะครับนะ นครปฐมนะพี่นะองค์นี้เป็นเหรียญอัปปาก้านะครับนะดูฮะ ผิวหิ่งๆเลยนะพี่นะเนื้ออัปปาก้าปั๊มลั่นๆนะครับนะดูนะพี่นะ นี่ฮะดูฮะ นี่จะมีรอยเนื้อ รอยเสี้ยนนะไปปั๊มเนี่ยพี่ๆเห็นไหมเส้น ใหญ่ๆนะครับนะ เพราะว่าเนื้ออัปปาก้านี่รู้สึกว่าจะเป็นเนื้อที่แข็งนะครับนะ นะครับนะนี่ เป็นแข็งนะครับนะ เนี่ยดูพี่ๆพื้น ก็เคลอะๆแล้วนะพี่ๆนะผิวแบบ หิ่งๆนะครับนะ ก็ไม่รู้มีกี่บล็อกกี่พิมพ์นะพี่ๆนะดูเอา ไม่เก่งนะไม่เป็นสายตรงหรอกพี่ๆนะ แต่ว่าผมมาใส่เล่นหน้าลายนะตามสโลแกนเลยเล่นทุกสายขายทุกองค์กับผมนะครับนะเนี่ยวัดโคกยายหอมนะครับพี่ๆนะ เหรียญจิโกหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะพี่ๆนะ ปี06นะครับนะ เนี่ยด้านหลังนะพี่ๆนะดูครับ นี่ด้านหลังนะครับ ดูครับผิวหิ่งๆเลยนะครับนะ เนี่ยขอบนะพี่ๆนะ เนื้ออัลปาก้าน่าจะเป็นอัลปาก้านะพี่ๆนะ นี่ฮะดูฮะ เนี่ยดูขอบเหรียญนะครับพี่ๆเห็นไหม น่าจะเป็นกระบอกหรือเปล่าเนี่ยเป็นเสี้ยนๆอย่างนี้นะพี่ๆนะ น่าจะเป็นกระบอกนะครับนะ พื้นเหรียญผมก็เห็นตึงดีนะพี่ๆนะ คล้ายๆมีผิวนี่เป็นเสี้ยนๆอยู่นะก็เป็นกระบอกนะครับนะ นี่ฮะ นี่ฮะเนี่ยเสี้ยนๆอยู่นะพี่ๆนะ น่าจะเป็นกระบอกแกะพิมพ์อะไรพวกนั้นนะครับนะ โอเคประมาณนี้นะพี่ๆนะสำหรับองค์แรกของเราวันนี้นะครับเหรียญเจโกหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับนะ โอเคนะครับ สำหรับองค์แรกนะครับนะ ต่อมาครับเป็น หลวงพ่อปานนะพี่ๆนะองค์นี้เป็นหลวงพ่อปาน พิมพ์ขี้ไก่นะครับนะ ไก่นี่ก็จะมีหลายพิมพ์นะพิมพ์นิยมสุดก็ไก่หางพวงนะหลวงพ่อปานเนี่ย ก็มี3เส้น อะไรอีก5เส้นหรือเปล่า ไก่หางรวมอะไรประมาณนั้นนะพี่ๆนะ แป๊บหนึ่งนะพี่ๆนะ มี แป๊บหนึ่งนะครับนะ มีโทรศัพท์ มานะครับว่า ต่อนะครับนะหลวงพ่อปานก็น่าจะมี บรรดาขี่ไก่ก็จะมี3เส้น5เส้นอะไรประมาณนี้พี่นะแล้วก็หางรวมนะครับนะ แล้วก็มีไม่รู้กี่พิมพ์นะพี่นะ ท่านก็นิยมสร้างในบรรดาพิมพ์ลา สีเขาเรียกว่านักสัตว์อะไรประมาณนั้นนะพี่นะ นะครับนะนี่ องค์นี้ก็เขาเรียกว่าลงรักเดิมๆเลยพี่นะคล้ายๆน้ำหมากนะพี่นะ องค์นี้ผมชอบนะครับนะผงคือผงล้นๆเลยพี่นะดูฮะ ผงล้นๆเลยนะครับนะ ดูฮะ หลวงพ่อปานครับนะ ไก่หางสามเส้นนะครับนะองค์นี้เนื้อสวยเลยเรียกว่าผงล้นๆเนื้อแบบดินกลองนะสะอาดสวยนะพี่ๆนะ แต่ผิวเนี่ยอาจจะเรียกว่าผิวหิ่งๆอาจจะมีเลอะน้ำหมากนะพี่นะมาชมนะพี่ๆนะ นี่ฮะ ไฟอาจจะจ้านิดนึงนะพี่นะ ไฟอาจจะเรียกว่า มีส่วนนะครับนะ นิดนึงนะครับนะนี่ ผงจะออกเทาๆนะพี่นะ เนี่ยเพราะว่าเป็นผงพุทธคุณนะครับนะ เนี่ย ผงล้นๆเลยเนี่ยผงจะออกเทาๆในผงก็จะมีมวลสารนะครับนะ นี่ เนี่ยเลอะแบบ คาบหิ้งนะพี่ๆนะเป็นน้ำหมากเป็นแบบ คล้ายๆแบบเหมือนจะเป็นอะไรเขาเรียกว่า ขี้แมงสาบหรืออะไรประมาณนั้นนะพี่ๆนะดูฮะนี่ ดินเนี่ยผิวหิ่งๆเลยนะครับนะผ้าเนี่ย พี่ๆดู ผงนี่สวยๆล้นๆเลยชอบผงมากนะองค์นี้นะครับนะผมก็อาศัยดูความเป็นธรรมชาติขององค์พระนะพี่นะตำหนิพิมพ์ทรงเนี่ยอาจจะด้อยนิดนึงนะครับนะบอกกล่าวพี่ๆเป็นประจำว่าผมมาใส่ดูความเป็นธรรมชาตินะครับนะ ด้านหลังนะเอกลักษณ์ของหลวงพ่อปานนะก็จะมีรอยกดพิมพ์รอยนิ้วมือนะอย่างเงี้ยพี่ๆนะบางองค์ก็จะมีรอยปาดเขาเรียกว่ามีรอยกดรอยปาดนะครับนะ นะครับองค์นี้ธรรมชาติมากองค์ เนี่ยจริงๆอ่ะผมบอกเลยว่าองค์เนี้ยเนี่ย ผงเดิมสวยมากนะครับนะ เนี่ย สีอาจจะมีผิดเพี้ยนไปบ้างนิดนึงนะพี่ๆนะมันอยู่ที่มุมกล้องนะการปรับ การเนี่ยสีนะของกล้องเนี่ยผมก็ เขาเรียกว่า ปรับแต่งกล้องไม่เป็นนะพี่นะบางทีมันน่าจะมีส่วน นะครับเวลาเนี่ยระยะโฟกัสอะไรเนี่ยกล้องนะครับนะ มัน ดึงแสงปรับแสงอัตโนมัติด้วยนะครับนะบางทีอาจจะมีเข้มมีบางเนี่ยอย่างเงี้ย นะครับ สีอาจจะเพี้ยนไปมั่งนิดนึงนะครับนะ เกี่ยวกับแสงด้วยนะครับนะนี่ เนี่ยประมาณเนี้ยถือว่าใกล้เคียงนะพี่ๆนะเนี่ยผงจะออกเทาๆนะ ซุยๆนะเนี่ยเห็นไหม เพราะว่าเขาว่ากันว่าเนี่ยหลวงพ่อปานเนี่ยท่านคือ เขากดพิมพ์มาไปเผาเสร็จนะครับนะเจาะแล้วก็ไปเผานะพี่นะเราจะเห็นว่ารอยมีเนื้อเนี่ยเจาะนะครับนะคือไปเผาเสร็จเนี่ยท่านก็จะมาผสมผงพุทธคุณเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับนะแล้วก็มาหยอดนะครับนะเป็นขั้นตอนสุดท้ายประมาณนั้นนะพี่ๆนะมาหยอดคล้ายๆบางเคยได้ยินเขาพูดมาว่าอาจจะใช้แบบ ปูนซีเมนต์นี่แหละพี่ๆนะครับนะผสมกับผงมวลสารแล้วก็มาหยอดนะครับนะ ปูนที่สร้างตึกสร้างบ้านหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่นะเวลาแห้งจะอยู่นะครับนะเห็นไหมเราจะสังเกตว่าโดยส่วนมากนะครับนะผงจะออกสีแบบสีปูนๆนะพี่ๆนะเทาๆนะ บางทีก็มีผงขาวๆผงพุทธคุณก็มีนะ ก็มีหลายโซนนะผมว่าผงนะก็ต้อง ศึกษาไปเรื่อยๆนะครับนะแต่ว่าผมอาศัยดูความเป็นธรรมชาตินะครับนะคือองค์เนี้ยดูแล้วชอบมากเลยนะครับนะหลวงพ่อปานนะพี่ๆนะดูครับ รอยกดพิมพ์นะครับรอยนี้อ้าวชอบใจทักทายสอบถามราคามานะพี่ๆนะ เอามาต่อนะครับนะ องค์ต่อมาครับเป็น หลวงปู่ศุขนะครับนะปากคลองมะขามเฒ่าองค์นี้บอกเลยนะครับนะ สวยสุดนะครับนะ สำหรับผมนะพี่ๆนะเนื้อก็จะออกเรียกว่า ผิวแบบหิ่งๆเลยนะพี่ๆนะเนื้อจัดจ้านนะครับนะดูตะขับตะกงตะกันนะพี่ๆลองดูนะครับนะ เขาเรียกว่า พิมพ์ หนุมานแบกแท่นนะครับนะองค์นี้ มีจานด้วยนะพี่ๆนะขออนุญาตดูนะครับนะให้พี่ๆชมก่อนว่ามีจานนะตรงเนี้ย นะครับนะดูฮะ ดูตะกันนะพี่นะพี่ๆลองดูโลหะนะครับนะ พระยุคเก่าๆนะครับนะบางทีอายุ100 ปีนะพี่ๆนะครับ เวลาหล่อนะนี่พี่ๆเห็นไหมมีเส้นจานเล็กๆอยู่นะพี่ๆนะ เนี่ยเส้นจาน ไม่รู้พี่ๆเห็นหรือเปล่านะครับนะนี่ นะฮะ จานตรงนี้นะพี่ๆนะจานแถวเนี้ยนะครับนะเป็นจาน สวยมากนะพี่นะลองดูนะครับนะ วันหน้าสนิมคาบซาวนะพี่นะพระอายุแบบ หลายสิบปีเป็นร้อยปีอย่างเหรียญหล่อ หลวงปู่ศุขอย่างองค์เนี้ยนะพี่ๆนะเห็นไหมคาบตะกันคาบสนิมคาบซา วันหน้าเนี่ยคาบไคลโลหะพี่ๆดู เนี่ยองค์เนี้ยบางทีบางท่านอาจจะนี่ตรงนี้อาจจะมีรอยเข้าตลับนะมีรอยนิดนึงเนี่ยว่ามีรอยพรุนก็เป็นไปได้นะพี่นะรอยพรุนเนี่ยอาจจะเกิดจากเขาเรียกว่ารอยความเดือดของโลหะนะพี่ๆนะ นะครับแต่ว่าธรรมชาติตรงเนี้ยพี่ๆดู คาบสนิมคาบซาแล้วพิมพ์พระเนี่ยค่อนข้างสวยนะครับนะมีความลึกชัดเจนนะครับนะ นี่ฮะพี่ๆดู เนี่ยดู วรรณะโลหะคราบสนิมพวกเนี้ยโอ้โหพี่ๆนะครับหลวงปู่ศุขนะครับพิมพ์ เขาเรียกว่าหนุมานแบกแท่นนะครับนะองค์นี้นะครับนะดูด้านข้างนี่จะมีคราบตะกันคราบตะไบเดิมพี่ๆเห็นไหม เนี่ย พระเขาหล่อเสร็จเขาจะมีตัดแต่งช่อแล้วก็ไตตะไบขอบข้างนะพี่ๆนะเห็นไหมรอยตะไบนะครับนะ สวยมากนะครับนะเขาเรียกว่าได้อายุนะครับนะ เนี่ย ผมก็ใช้เนี่ยพวกเนี้ยพี่ๆนะดูความเป็นธรรมชาติขององค์พระพี่ๆดู คือโลหะได้นะครับได้อายุนะครับนะรอยตะไบพี่เห็นไหม รอยตะไบเก่านะครับนะ เนี่ยคราบไคลพวกเนี้ยคือมันเกิดกับ ความชื้นความร้อนพระบางทีใช้ก็มีคราบเหงื่อเข้านะพี่ๆนะเนี่ยดูฮะ องค์พระนี่มีเขาเรียกว่ามีมิติพี่ๆดู นะครับมีมิติความลึกคมชัดโลหะวรรณะโลหะเนี่ยผมดูหลายๆเป็นองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับนะพิจารณาในองค์พระนะครับนะเพราะว่าผมก็อย่างที่บอกกล่าวพี่ๆเป็นประจำว่าเรื่องพิมพ์ทรงเนี่ยผมอาจจะด้อยนะครับนะแต่ว่าผมพยายามศึกษานะครับนะพยายาม สังเกตนะครับนะดูความเป็นธรรมชาตินะครับนะวิธีการสร้างขององค์พระนะครับนะส่วนมาก นะครับนะนี่ นะครับสวยนะครับนะสำหรับผมเนี่ยองค์นี้ถือว่าสวยเลยคลาสสิกมากนะครับนะหลวงปู่ศุขนะพี่ๆนะ นะครับนะ เนี่ยฮะดูฮะ พิมพ์หนุมานแบกแท่นนะครับหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่ๆนะสนใจก็ถามไทยราคามานะพี่ๆนะนี่ฮะ นะครับ พระมีจานด้วยนะพี่ๆนะ โอ้โหพี่ๆดูโลหะ เดี๋ยว ผม พยายามให้พี่ๆเห็นรอยจานนะ เนี่ยลักษณะจานตรงนี้แหละพี่ๆนะจานประมาณเนี้ย ท่านจานยังไงเพื่อนทราบนะประมาณเนี้ยเนี่ยแถวเนี้ยนะครับพี่ๆนะ ดูลองสังเกตดู จานเล็กๆคมๆนะพี่ๆนะ เนี่ยมีรอยจานนะพี่ๆนะ เนี่ยมีรอยจานให้เห็นอยู่พี่ๆลองสังเกตดูดีๆนะครับอ่ะประมาณนี้นะพี่ๆนะหลวงปู่ศุขพิมพ์หนุมานแบกแท่นนะครับนะอ่ะโอเคนะครับนะ องค์ต่อมาครับเป็น หลวงปู่ทวดนะครับนะ หลังตัวหนังสือนะครับนะน่าจะเป็นปี05นะพี่ๆนะ นะครับนะองค์นี้ก็ลมเดิมนะครับนะก็ถือว่าสวยนะครับนะ นะครับนะสวย นี่ฮะปี05ก็จะมีหลายบล็อกนะพี่ๆนะ ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่า แบบตรงเนี้ยก็จะดูเนี่ยนะครับวอตันวอจุดอะไรประมาณนี้พี่นะองค์นี้น่าจะเป็นวอจุดนะเพราะว่าวอแหวนจะมีตัวจุดนะครับนะ วอจุดวอกวงอะไรประมาณนั้นนะพี่นะ ไม่แน่ใจเป็นบล็อกนิยมหรือเปล่านะพี่ๆนะนี่ นะครับองค์นี้เป็นเนี่ยวอจุดนะครับนะ เนี่ยฮะ นะครับ ก็จะมีหลายๆบล็อกเลยพี่ๆนะพิมพ์เสาอากงเสาอากาศนะครับนะนี่แต่องค์เนี้ยผม ดูแล้วโอ้โหสวยนะ ถือว่าสวยเลยนี่พี่ๆดู อาจจะฝุ่นๆนะพี่ๆนะไม่ได้ปัดนะครับนะนี่ครับ หลวงปู่ทวดหลังตัวหนังสือนะครับนะ นี่ฮะผิวฝุ่นๆเลยนะ เนี่ยพี่ๆดูลมเดิมๆนะ นี่ฮะดูลักษณะโลหะ การปั๊มอะไรเนี่ยผมดูแล้ว พระมีความเป็นธรรมชาตินะครับนะ เนี่ย เดี๋ยว ต้องอ่านธรรมชาติเอานะพี่นะผมดูความเป็นธรรมชาติเอานะครับนะพระบางทีบางอย่างมันก็ ต้องบวกกับความเป็นธรรมชาติเอานะเพราะว่าตำหนิพิมพ์ทรงบางทีเราอาจจะ ด้อยๆนิดนึงนะครับนะบางทีก็ อย่างว่านะพระบางทีก็มีปั๊ม ชัดไม่ชัดมั่งนะนี่ เนี่ยตรงศีรษะนะพี่ๆนะเห็นรอยครูดพี่ๆเห็นไหมพระปั๊มนะครับนะแล้วลมพอเหลืออยู่นะครับนะนี่มีรอยครูดนะครับนะ เนี่ยดูฮะมีความตึงนะครับ พระปั๊มนะครับนะ เนี่ยผิวหิ่งๆเลย รอยตัดประมาณนี้พี่นะ ดูรอยตัดด้วยนะครับอ่ะนี่ นะครับถึงจะราคาแบบ แบ่งปันซื้อมาใครไปนะพี่ๆนะแต่ว่าผมก็ เนี่ยตามสไตล์ผมนะพี่ๆนะก็พยายามส่องให้พี่ๆดูชัดๆทุกซอกทุกมุมนะเพื่อประกอบการตัดสินใจของพี่ๆนะครับนะนี่ในฐานก็จะมีรอยตะไบนะพี่ๆนะ นี่ฮะด้านหลังก็จะอย่างที่ผมบอกนะน่าจะเป็น บล็อกอะไรเขาเรียกว่าบล็อกวอจุดนะครับนะ เนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นบล็อกนิยมหรือเปล่า นะครับนี่มีหลายบล็อกอยู่พี่ๆดูเอา นะครับรอยตัดขอบก็จะคลีเป็นปิ้นอยู่นะพี่ๆนะเห็นไหม นะครับอ่ะโอเคประมาณนี้นะพี่ๆนะ หลวงปู่ทวดหลังตัวหนังสือนะครับนะ ครับนี่ อ่ะโอเคชอบใจทักทายสอบถามราคามา องค์ต่อมาครับเป็น เหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะครับนะเขาเรียกว่าเสื้อเกราะฝั่งธนนะพี่ๆนะองค์นี้เป็นรุ่น2นะครับนะเป็นรุ่น2นะครับนะก็สภาพใช้หน่อยอาจจะมีการลงรักไว้ด้วยนะพี่นะหรือว่าคราบหมากเดิมๆเลยพี่ๆดูนะครับนะแต่ว่าก็ถือว่ายังพอสวยนะไม่สึกเยอะนะครับนะหลวงพ่อทาท่านก็จะเป็นพระบล็อกประกบนะหุ่นเทียนก็จะเป็น หุ่นเทียน2หน้านะมีบล็อกประกบหน้าหลังนำนะนี่ นะครับตรงนี้ก็มีสภาพใช้มาหน่อยแต่ว่าถือว่าในเกณฑ์อยู่น่ารักอยู่นะพี่ๆนะไม่สึกเยอะนะครับนะ เนี่ยฮะมีคราบไคลคราบตะกัน โลหะเนี่ยคราบน้ำหมาก เนี่ยเดิมๆเลยนะครับนะ หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะครับนะ นครปฐมนะครับนะ นี่ฮะ อันนี้มีเลอะๆรอยน้ำหมากนะพี่ๆนะน่าจะเป็นน้ำหมากเลยครับนะผมแน่ใจว่าเป็นรอยลักหรือน้ำหมากนะพี่ๆเห็นไหม เนี่ยหรือว่าเป็นตะกันขี้เบ้าก็ไม่ทราบนะพี่ๆนะนี่เห็นไหม นะครับคัตตะกันเดิมๆเลย หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก นครปฐมนะพี่ๆนะ นะครับ สภาพใช้พอน่ารักนะครับนะไม่ถึงกระสึกนะครับนะ เนี่ยยังเห็นพิมพ์ทรงอยู่ จะเห็นตะเข็บ ประกบหุ่นเทียนชัดเจนนะครับนะนี่ตะเข็บ ก็ ใต้ฐานก็มีเนี่ยคราบตะกันพระใช้มาบ้างนะพี่ๆนะเห็นไหม คราบเหงื่อครับไข่ตะกันมีตะไบแต่งช่อนะครับนะ เนี่ย ดูหาเนื้อหาจะจัดจ้านนะครับนะเห็นไหม นะครับประกบหุ่นเทียนนะครับนะ โอเคประมาณนี้นะพี่ๆนะนี่ เหรียญเสื้อเกราะฝั่งธนนะครับนะหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก นะครับรุ่น2นะครับนะ รุ่นแรกก็จะเป็นคล้ายๆแบบ เป็นปกโพอะไรนะประมาณนั้นนะพี่ๆนะกลมๆนะครับนะรุ่น2ก็จะมีหูก็จะมี2พิมพ์นะ มีทั้งพิมพ์มีหูและไม่มีหูนะครับนะสำหรับเหรียญหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกรุ่น2นะครับนะโอเคประมาณนี้ องค์ต่อมาก็เป็นก็เรียกว่า ฉายาก็เรียกว่ายอดขุนพลแห่งลุ่มแม่น้ำแม่กลองนะพี่ๆนะพระท่ากระดานเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะครับนะกาญจนบุรีนะครับนะองค์นี้ก็ น่าจะเป็นพิมพ์ เกียรติสั้นหรือเปล่าหรือว่าเป็นพิมพ์กลางอะไรประมาณนั้นนะพี่ๆนะเนี่ยผิวเดิมๆเลยสวยๆนะครับนะสนิมสวยๆเลยเรื่อยๆนะพี่ๆนะนี่คือความเป็นธรรมชาติขององค์นี้นะพี่ๆนะดูฮะ เพราะว่าพระบางทีครีบยาวอะไรเนี่ยพอหล่อเสร็จเขาจะมีการบั้งการตัดนะพี่ๆนะเนี่ย นะครับนะเห็นไหม แล้วสนิมเนี่ยขึ้นแบบเรื่อยๆธรรมชาติเลยพี่ๆนะองค์นี้นะครับนะพี่ๆลองสังเกตดูนะสนิมพวกเนี้ยจะเป็นความเป็นธรรมชาติพี่ๆนะขึ้นที่ผิวบางๆฟ้าๆนะมันจะจับทีละนิดทีละนิดกว่าจะหนานะพี่ๆนะเพราะว่าอายุพระเนี่ยหลายร้อยปีถึงพันปีนะคือลักษณะการสร้างคือสร้างตั้งแต่หลักร้อยปีถึงพันปีนะไม่ใช่ว่าสร้างในยุคเดียววาระเดียวนะพี่ๆนะนะครับนะนี่ บางท่านบางตำรานะสายตรงหลายๆท่านก็ว่าเป็นฤาษีตาไฟนะครับท่านเป็นคนสร้างนะครับนะ ก็น่าจะเป็นจริงอย่างนั้นนะตามเขา พูดกล่าวว่าออกมานะครับนะ นี่ฮะ ด้านหลังก็คือเป็นพระลักษณะการหยอดนะพี่ๆนะเห็นไหมด้านหลังเนี่ยจะยุบบางที ตอนหยอดโลหะตะกั่วเนี่ยก็อาจจะเสมอพอดีแหละแต่ว่าโลหะพอเย็นตัวตะกั่วจะมีความหดตัวนะจะยุบเลยเราสังเกตได้ว่าด้านหลังองค์พระจะมียุบเป็นบุ๋มลงไปหลายๆองค์ที่เราเห็นนะครับนะอย่างองค์นี้ก็แอนลงไปนิดนึงนะครับนะ ก็องค์สวยๆบางทีเทเต็มองค์ก็พอเห็นบ้างนะครับนะแต่ส่วนมากจะมีหลังนั้นแอนลึกๆยุบๆลงไปนะ นี่ครับนะองค์นี้สวยๆเลยนะครับนะคราบสนิมนะครับนะดูพี่ๆดูนะครับนะสนิมเป็นธรรมชาติเลยนะพี่นะก็เรียกว่าคราบสนิมคราบฝ้าบางๆ สนิมจะขึ้นทีละนิดทีละหน่อยนะพี่ๆนะ เนี่ยพี่ๆเห็นไหมที่ผิวนะครับนะ จะออกจะไม่นั่นนะครับ ออกจะบางทีจะขึ้นจ้ำๆฝ้าๆบางๆอย่างนี้นะครับนะเป็นรอยกระจกนะครับนะเคลือบกระจกบางๆนะครับนะบางองค์เนี่ยก็อยู่ที่ความชื้นนะ ลักษณะผุดของสนิมเนี่ยจะผุดเป็นส้มๆนะถ้าว่าตรงไหนเกิดเยอะๆนะครับนะ อันนี้ก็อยู่ที่ว่าสภาพแวดล้อมของกลุ่ด้วยนะพี่ๆนะการเกิดไข่เกิดกลุ่สนิมแดงพวกเนี้ยนะครับนะนี่พี่ๆดู เนี่ยผมชอบนะครับนะสนิมพวกเนี้ยคือสนิมธรรมชาตินะพี่ๆนะเกิดฝ้าบางๆเห็นไหม เนี่ยนะครับนะ เนี่ยดูฮะโลหะเป็นธรรมชาตินะพี่ๆนะเห็นไหม เนี่ยสนิมพี่ๆดู สนิมธรรมชาตินะ เนี่ยจะเกิดฝ้าบางๆนะครับนะ เนี่ยเห็นไหม หนาๆเข้าก็จะแข็งนะครับนะเป็นชั้นแล้วครับแล้วก็จะลั่นเป็นกระจกนะครับนะพระพวกนี้นะครับนะ นี่ ก็รอรับฟังผมได้นะพี่ๆนะผมก็พูดไปตามมุมความเข้าใจของผมนะครับนะเท่าที่ว่าผมจะพอทราบแต่ว่ามุมที่ของผมที่ว่าเรียนรู้มาก็อาจจะมีถูกมั่งผิดมั่งนะครับนะก็อย่าว่ากันนะครับนะฟังได้แต่ไม่ต้องเชื่อผมทุกอย่างนะพี่ๆเอา รับฟังได้นะครับนะ เอาแล้วก็พี่ๆก็พิจารณาเอาเองเลยนะครับนะเพราะว่า บอกกล่าวพี่ๆเป็นประจำนะครับเล่นแค่ชอบนะครับมาซื้อมาใครไปเข้าใจตรงกันประมาณนี้นะครับนะผมก็ง่ายๆอยู่แล้วนะครับนะเก่งไม่กลัวกลัวไม่ซื้อนะครับนะบอกกล่าว ก็ทุกอย่างไม่แพงอย่างที่คิดแต่ก็ไม่ถูกอย่างที่หวังแต่ส่วนมากก็จะราคาแตะต้องได้แหละพี่ๆนะ พยายามมา พบเจอพี่ๆเป็นประจำก็ประมาณนี้นะพี่ๆนะองค์ต่อมาครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับนะพิมพ์หัวไม่ขีดนะครับนะองค์นี้ก็น่าจะเป็นพระยุคต้นนะครับเรียกว่า พิมพ์หัวไม่ขีดนะพี่ๆนะดูครับเพราะว่าก็สร้างมาเรื่อยๆนะพี่ๆนะคือลักษณะพระเนี่ยคือเหมือนพระงาน แถวบ้านแต่ก่อนนะสมัยโบราณคือจัดงานทุกปีนะคือพอเป็นเกจิดังก็จะมีการ จัดงานทุกปีบางทีก็จะอาจจะสร้างมาเรื่อยๆนะรูปหล่อของหลวงพ่อทบท่านอ่ะก็จะ สร้างมาตั้งแต่ปี05นะประมาณนะพี่ๆนะก็ไล่เรื่อยมาประมาณปี1กว่านะ12 13 15 16อะไรประมาณนั้นนะพี่ๆนะก็ว่ากันนะ ก็จริงเท็จประการใดผมไม่ทราบนะแต่ว่าก็น่าจะประมาณนั้นนะครับนะเพราะว่าเป็นพิมพ์เดียวกันนะสร้างมาตั้งแต่05ถึงประมาณปี16นะครับนะ ตรงนี้ก็ เขาเรียกว่าผมว่าน่าจะเป็นยุคต้นเพราะว่าโลหะในจัดจ้านนะครับนะพี่ๆดู วัดชนแดนนะครับนะพี่ๆดูโลหะ เห็นไหม โลหะจะมีความเก่านะก็คือ น่าจะเป็นยุคต้นคือปี06เลยนะครับนะ รูปหล่อหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับนะพี่ๆเห็นไหม หล่อเสร็จก็มีแต่งตะไบนิดนึงนะนี่พี่ๆเห็นไหม โลหะวันนะนี่คือเก่าแล้วรอยตะเข็บพี่ๆเห็นไหมพระมีรอยประกบแล้วก็มีแต่งนี่เห็นไหม นะครับนะเห็นไหมโลหะจะมีความเก่านะพี่ๆนะ เนี่ยคือยุคปี 2500 บวกลบนะครับนะการสร้างเนี่ยคือปี 05 นะครับนะ คือพระยุคต้นน่าจะสร้างปี 05 พี่ๆเห็นไหม รอยตะไบเก่านะครับแล้วก็รอยก้านชนวนช่อนะพี่ๆเห็นไหมตรงเนี้ยนะครับนะ นี่โลหะได้อายุนะครับนะ คือมีความเก่านะพูดง่ายๆนะครับนะ เนี่ยรูปหล่อหลวงพ่อทบวัดชนแดนครับ พิมพ์หัวไม่ขีดนะครับนะอ้าว ชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับนี่ฮะ โอเคประมาณนี้ องค์ต่อมาครับเป็นพระชัย หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับนะองค์นี้น่าจะไปเรียกว่าพิมพ์เขื่อนเล็กนะพี่ๆนะนี่องค์นี้ก็สภาพผิวหิ่งๆเลยสวยๆเลยเนี่ยพี่ๆดู คือลักษณะการสร้างนะเขาจะเทเป็นพระชัยนะหล่อแล้วจะมีช่อตรงข้างๆเนี่ยเราจะเห็นช่อชัดเจนนะช่อฉนวนตรงนี้นะพี่นะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนี่ยเราจะเห็นทั่วว่าพระของท่านนะ จะมีการอุดคลั่งอุดชนวนชันละโลงอะไรพวกนี้พี่ๆนะเห็นเนี่ยองค์นี้ก็เห็นนะครับนะมีนะครับนะอุดคลั่งอุดชนโลงนะครับนะ ก็จะมีเขื่อนเล็กเขื่อนใหญ่นะองค์นี้น่าจะเป็นเขื่อนเล็กนะครับพี่ๆนะก็แต่งพอสวยนะครับนะองค์คลาสสิกมากนะครับนะผิวแทบไม่เปิดเลยดูพี่ๆดู นะครับหล่อเสร็จดูฮะ ผิวสนิมคราบสนิมคราบซาพี่ๆเห็นไหมเกาะที่โลหะเนี่ยดู เนี่ยโลหะเนี่ยปึกเลยนะครับนะคือพระ คือแทบคือใช้น้อยนะผมว่านะองค์นี้คือโดนสัมผัสโดนใช้น้อยนะครับนะดูคราบสนิมโลหะรอยเปลือกรอยแต่งตะไบเนี่ยพี่ๆเห็นไหม เนี่ยพี่ๆดูวันณะผิวพรรณโลหะเนี่ยคือ โอ้โหดู เนี่ยฮะเขาเรียกว่าเขื่อนเล็กนะครับนะน่าจะเรียกว่าพิมพ์เขื่อนเล็กพระก็จะเป็นพระแม่พิมพ์หุ่นเทียนนะประกบแม่พิมพ์พี่ๆเห็นไหมแล้วก็หล่อเสร็จก็ แต่งตะไบนะครับนะนี่ ว่าพระหล่อโบราณเห็นไหมอาจจะเห็นขี้เบ้าเนี่ย ตามซอกมากดูพี่ๆดูคราบสนิมคราบซาวันณะโลหะคืออายุน่าจะหลาย10 ปีเป็น100 ปีนะผมว่าน่าจะประมาณนั้นนะโลหะก็จะเกิดสนิมพี่ๆเห็นไหมเนี่ยคราบขี้เบ้าเดิมๆเลย เนี่ย คราบตะกันคราบสนิมซานะพี่ๆนะเพราะว่าพวกนี้เกิดสนิมอยู่แล้วนะครับนะโลหะ เนี่ยฮะดูฮะ เนี่ยคือพระเนี่ยแทบไม่ได้สัมผัสก็จะเกิดสนิมอย่างนี้นะพี่ๆนะเนี่ยดูฮะก้านชนวนช่อพี่ๆเห็นไหมชนวนช่อจะอยู่ข้างๆพี่ๆเห็นไหมเนี่ยก้านชนวนช่อตัดแต่งตะไบแล้วก็ก้นจะอุดชันโลพี่ๆนะ ว่าองค์นี้ก็ถือว่าคลาสสิกสวย สวยเหมือนกันนะสวยทีเดียวเลยแหละนะครับนะนี่ นะพระชัยพิมพ์เขื่อนเล็กหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะพี่ๆนะก็ชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับเหมือนเดิมพี่ๆฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยผมพยายามหาของสวยๆมานำเสนอนะพี่ๆนะชมก็ ดูเอาพิจารณาเอานะครับนะนี่ฮะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับช่องน้อยๆของผมนะครับนะกับสโลแกนเล่นทุกสายขายทุกองค์กับผม watraachsiih นะครับนะเอาโอเคประมาณนี้ องค์ต่อไปครับ เป็นปิดตาเนื้อเมฆพัดเมฆพัดนะพี่ๆนะ เนี่ยพูดเวลาจะรีบๆเหมือนจะลิ้นรัวนะพี่นะ อาจจะมาช้าเวลากดดันนะไม่รู้จะเสร็จตอนไหนนะ ปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับนะอันนี้น่าจะเล่นเป็น หลวง พ่อเดิมนะครับพี่นะตรงนี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่นะสวยๆเลย นะครับดูฮะ เนี่ยช่อนะครับนะ โลหะดูฮะ หลวงพ่อเดิมนะพี่นะน่าจะเล่นเป็นหลวงพ่อเดิม นะพิมพ์ใหญ่ก็จะมีพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะพี่นะก็จะมีเล็กกว่านี้นะครับนะอันนั้นน่าจะเป็นพิมพ์เล็กนะครับนะองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับนะนี่ฮะ สวยๆเลยนะครับนะ ปิดตาหลวงพ่อเดิมนะพี่นะ ประมาณนี้เลยนะครับนะ อันนี้ก็ดู ไวๆนะง่ายๆนะ ราคาแบ่งปันนะพี่ๆนะประมาณนี้นะครับนะปิดตาหลวงพ่อเดิม เนื้อเมฆพัดนะครับนะ มาถึงองค์สุดท้ายของคลิปนี้พีนี้นะครับนะก็เป็นเครื่องรางนะก็เรียกว่า มะเฟืองนะพี่ๆนะก็น่าจะเป็นเด่นเรื่อง เครื่องรางโชคลาภอะไรประมาณนั้นพี่ๆนะ เฟื่องฟูอะไรประมาณนั้นนะพี่นะ หลวงพ่อพักวัดโบสถ์นะพี่ๆนะเป็นเขาเรียกว่ามะเฟืองนะครับนะ หลวงพ่อพักวัดโบสถ์น่าจะสายอ่างทองนะพี่ๆนะ นี่ฮะดูฮะ ก็เห็นบางตัวก็อาจจะมีขอมีอะไรนะพี่ๆนะอันนี้มันไม่มีขอนะได้มาอย่างนี้เลยนะครับดูความเก่านะพี่นะ เนื้อนี่มีความเก่าเลยนะครับนะดูฮะ พระหิ่งๆเลยนะ ดูฮะ เก่าๆล่อนๆเลยพี่นะดูความเก่า เก่ากึกเลยนะครับนะแห้งๆเลย นี่ฮะ มะเฟืองหลวงพ่อพักวัดโบสถ์นะครับนะประมาณนี้นะพี่ๆนะวันนี้ก็มีมานำเสนอมาแบ่งปันพี่ๆประมาณนี้เลยยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับนะกับช่องของผม นะครับเล่นทุกสายขายทุกองค์กับผม watraachsiih นะครับของช่องทางการติดต่อนะครับนะก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 090-2850841 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์ไปด้วยกันลิงก์ไลน์ผมทิ้งไว้ด้านล่างที่คอมเมนต์ใต้คลิป ก็เข้าไป add ไลน์ทักทายสอบถามราคามานะครับนะ ก็คนละไลค์คนละแชร์เป็นกำลังใจนะครับนะก็สุดท้ายนะวันนี้ก็ก่อนจากกันไปก็ขอกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่สละเวลาเข้ามารับชมนะฮะและที่กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจนะครับที่ขาดไม่ได้ก็ FC ผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับนะ ที่ไม่ได้กล่าวไว้นามนะครับนะก็กราบขอบคุณอย่างสูงนะครับที่ช่วยอุดหนุนเป็นแรงใจด้วยดีเสมอมานะครับนะวันนี้ผม watraachsiih ก็ขออนุญาตกราบลาไปก่อนไว้โอกาสหน้ามาพบเจอกันใหม่ สำหรับวันนี้ โชคดีมีความสุขทุกท่านครับวันนี้สวัสดีครับ